สวัสดีครับ ช่อง Jassada Sangdee สวัสดีพี่น้องเนาะครับเนาะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ 8 นะครับวันอาทิตย์ที่ 8 เดือน 11 2563 ครับผม มื้อนี้ มาบ้านอ้ายครับบ้านอ้ายอยู่แถวหนองสองห้องบ้านแพ้วครับผม ก่อนที่เข้าบ้านอ้ายก็เลย เห็นนกมันหลายครับ ก็เลย เอาขึ้นครับผมเอาเจ้าแหลมกับเจ้าแสนออกมาครับผม เอาเจ้าแหลมขึ้นก่อนครับมีนกเข้ามารวมแล้วครับ มีคนออกมาอีก โอ้ยคนออกมา เจ้าแหลมอยู่ข้างเสาเนี่ยครับ เอาครับเป็นใดที่เข้าบ่ นกป่าบินเข้ามาใกล้ละ ครับฝากติดตามครับมื้อนี้เอาเจ้าแหลมขึ้นไม้แรกครับ อากาศดีครับ อากาศดี ข้างถนนที่เก่าแล้วครับ ขยับมาจักหน่อยแล้วล่ะ เอาครับฝากติดตามยาวๆแล้วครับมื้อนี้
นกบ่เข่า <laughs> นกบ่เข่า นกบ่เข่า <laughs> 3 ชั่วโมงแล้วนกบ่เข่า
เรียกศอกหนึ่ง เรียกศอกหนึ่งได้กินแต่เราลี่ เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว
อ้าวไม่สองครับผม กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ครับ อยู่ใต้ตุ่มครับผม เจ้าแหลมนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งดูว่าสิดึงได้บ่คือเงียบเถอะล่ะ ตัวนึงเงียบอยู่ข้างล่างครับ นี่ตัวนึงกระโดดขึ้นสายไฟแล้ว ส้มกันยาวๆเบิ่งครับมื้อนี้ เจ้าแหลมสิหมานบ่หมาน ครับ ฝากติดตามตัวนี้ออกกำลังขึ้นแล้ว โอ้
อี
เหยียบปั๊บเอาจิโผถ่ายคลิปเร็ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายคลิปเร็วจิโผถ่ายคลิปเร็ว
ถ่ายแล้วมาสองตัว
เอาครับ เรียบร้อยครับโอ้ย เอา ถ่ายคลิป
ถ่ายแล้ว
เอา ยองใส่กันแล้วครับยองใส่กันแล้ว เอาครับ มื้อนี้มีมือดีมาถ่ายคลิปให้ครับผม เอา ใจเย็นๆเดี๋ยวได้พ่อลูก ถึงไหน หือ โอ้ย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 ขึ้นไปหลายตัวแต่ว่า
ปวดหัวไปเลย
เอา ไทยเห็นช็อตเด็ดเด้อ เอา แหลมคู่แหลมคู่ใส่ แหลมคู่ใส่เอา จีกัน จีกันพายง่ายๆไปเลยจีโฟโอ้จีกันจีกัน เอา
ไม่เหยียบค้อนวะ
โอ้นกปลาคู่ใส่ คู่ใส่ คู่ใส่คู่ใส่ เอา
สองตัว
ขึ้นไปแล้วสองครับผม เอาเบิ่งดู เฮ้ย
ท่านเรียกแค่ลงสั่น
บ่หันลงเห็ดใจเงี้ยวๆไปเลยสิโดดแล้วมองค้อนแล้ว มองค้อนแล้วพากีฬามัน คิด อ้าวเรียกแหลมเรียก คุณ
มือสั่นวะ
บ่ต้องสั่นบ่ต้องสั่น เดี๋ยวเก็บภาพกีฬามันให้ได้ เจ้าได้เห็นสอดเด็ด บ่เหลือ เอาแหลม ใจเย็นลูก อย่าทางปานนั้น อย่าทางปานนั้น เป็นไง เอา มองค้อนแล้วสิโพ มองค้อนแล้ว มองค้อนแล้วภาพกีฬามัน จิบลูกจิบ จิบ เป็นไงเป็นไงเอายางกล้วยๆไปแล้วตัวที่สองอ่ะ โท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  ให้แล้ววะ เอา
โอ้ยมือสั่น
ยาวๆไปเลยจีโพ
ไปสองตัวแล้ววะ
พอดีได้มือกล้องมาตั้งแต่มหาชัยครับผม มือนี่ ผมกันออกมาผู้เดียวครับแต่ว่าเอามาสองต่อครับ เ
เดี๋ยวเราเสร็จ
อาเจ้าแหลมครับแสนออกมาครับเบิ้งครับเรียบร้อยภาพกีฬามัน เรียบร้อยครับ
ได้
เห็นบ่
เลยนะ
โอนต้นเลยเห็นบ่
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
ภาพกีฬามันครับผม เป็นไงครับ
อืม
มาแล้วครับรอเห็นกับบักแหลมเลยจี เอาเดี๋ยวครับเอามาเบิ่งตัวตนกันนะครับ
ไป
เบิ่งตัวตนเบิ่งตัวตนโอ้ตัวหนึ่งบ้านหนีได้ปะ เดี๋ยวขึ้นไหม เดี๋ยวขึ้นไหม เดี๋ยวขึ้นไหมครับผม
อุ้ย ขนมาแตกขนมาแตกรีบไป
เอาไปยัง ไปจับตัวนั้นจับตัวนั้น
ไปคนกันเดี๋ยวลงมา
จับตัวนั้นก็เสียบักแสนอีกแล้ว นี่ครับ เอาเบิ่งตัวตนกัน เอาเพิ่นแล้วล่ะครับที่แรกอ่ะ เป็นว่า
อุ้ย คนคือแตกหลายเถอะวะ
บ่เป็นหยัง
เฮ้ย
เบาเบาลูกเบา เฮ้ย
ไงโตไงแต่ป๊อด
โอ้สวยครับแดงใจวายเลย
สูอยู่มันสูอยู่
ตัวผู้ครับ เบาเบาลูกเบา
เฮ้ย
เบิ้งครับผม โอเคครับผมหนึ่งแต้มครับเจ้าแหลมครับผม ครับ
เอาออกดีๆ
สวยงามมาก เบาเบาเบาลูกเบา
โอ้ตัวนี้มันก็ยังขันสูอยู่
เลยก็ โอ้นกยังมาตัวใหญ่เถอะ
ไม่นกพิราบบ่
แดงใจไว้ ฮะ
ไม่นกพิราบบ่ ไม่นกพิราบบ่
ขอบคุณตากล้องครับมื้อนี้ ขอบคุณตากล้องจากมหาชัยครับผม
โอ้ขนแตกว่ะ
ว่าแล้ว
มึงลูกส่งด้วย
พูดอะครับ โตใหญ่เลยลายสวย
ลูกปีกเลยลูกข้อด้วย
พี่ลายคอ ลายคอสวยครับผมไปโตใหญ่เลยครับ เหียกมวนขนาดเลย มักครับนกตัวนี้ ครับ ดูมีหยังบ่หมกทรงหมกสับมีบ่ โอ้ตัวใหญ่ เอาสวยครับ
แค่นี้ก็
ฝากไว้ครับ หนึ่งแต้มครับผมขอบคุณครับ